อันนี้มาโรงงานปุ๋ยครับพี่น้อง โรงงานปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่ ครับปุ๋ยขี้ไก่ ตาสอนเงินพี่น้อง จากโรงงาน มาไปใส่หน้าใส่สวนยางพี่น้อง สวย นี่ครับผม ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆเลย อ่าเนี่ยเพื่อมีคนสนใจพี่น้อง เพื่อมีคนสนใจอยากเอาไปใส่ข้าวใส่ยางพี่น้อง